เอาละครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่พี่หาหายไปนานหลายวันนะ ก็อีกหน่อยใช่ไหมครับทุกคนเขาก็จะทำการเอาดาบ X มัดเนี่ยที่พี่ถืออยู่นะครับ เข้ามาเป็นกิจกรรมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆน่าจะมาแน่นอนนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก่อนดาบจะเข้ามานะพี่ก็จะพาน้องๆเอาดาบ X มัดเนี่ยไปล่าเจ้านะครับผมนะ นี่ถามว่าพี่ครับพี่เพิ่งเล่นพี่ได้ดาบนี้มายังไงก็เออไม่บอกครับผมใช่แล้วไม่บอก โอเคครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับ หาผล combo กับดาบนี้คือพี่หายากมากเลย แล้วพี่ก็ได้มาแล้วนะครับผม นี่ อืม ผลนี้ล่าเจ้าโหดมากนะครับผมไม่ใช่นะหยอกนะครับ ผลนี้เลยนะผมไดโนเสาร์นะครับ ผมมันมี bug ที่ขี่เรือแล้วตัวมันจะจมลงน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะโอเค เราจะใช้สอง combo นี้นะครับผมไปล่าเจ้านะ กิน อืม นี่อ้าวทำไมมันเป็นทีเล็กวะอ้าวไม่ใช่ผลคอยาวเหรออ้าว <laughs> เอาละนะทุกคนช่วงเปิดคลิปก็เสียงพี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าแบบช่วงนี้หนาวนะเป็นหวัดน้องๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอเค ทุกคนก็งงใช่ไหมว่าพี่ใช้ผลยางได้ไงเมื่อกี้พี่กินผลไดโนเสาร์ไป เมื่อกี้โดนไล่ฆ่าแล้วครับผมก็เลยไปเปลี่ยนผลมาเป็นผลยางนะก็เลยเออคิดว่าเอามาโซแซดหน่อยปล่อย skill กล่องขวัญล้ำดาบอ้าวไม่โดนชิบหายจุกมานะครับทุกคนจังหวะนี้ปล่อยหมัดไปอ้าวไม่โดน <laughs> ฝึกเล่นหรือเปล่าวะมาแต่คิดบ้านเราต้องได้ฉายหมัดไปอืมโอ้ยังไม่ทำอะไรเลยเจ้าตายแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าได้ทีอะไร รอบนี้ขอของดีหน่อยเฮ้ยเปิดมาอืม tier หนึ่งโอ้โห พี่ตัดมาแบบ The Matrix นะครับก็ไม่ต้องงงนะเขาว่าเมื่อกี้แบบกดอัดไปแล้วแหละแต่แบบโดนไล่ฆ่ายับเลยก็เลยเออไม่เอาลงดีกว่านะครับเดี๋ยวคนดูมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ดีนะเฮ้ยผลคอยาวหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ น่าใช่นะครับทุกคนโอเคงั้นพี่กินเลยแล้วกันนะทุกคน วิฮูไปล่าเจ้าต่อกันเลยนะครับผมไปกัน หลังจากที่พี่ตามหาผลคอยาวมานานนะครับทุกคนในที่สุดพี่ก็ได้มานะครับผมแล้วก็กินแล้วนะเดี๋ยววันนี้นี่ไงบั๊กที่พี่จะใช้นะครับผมไปตีเจ้านะก็คือบั๊กไดโนเสาร์ขับเรือนะครับผมหล่อเท่กันเลยทีเดียวโอเคทุกคนงั้นเราไปตัดไปตอนที่เจอเจ้าเลยนะครับผมไป งั้นงั้นมาแล้วจ้าทุกคนวู้ดูซี่เขากำลังตีเจ้าอยู่เลย ปล่อย skill เอ้ามันกดปล่อยไม่ได้ดีหว่างั้นเรากดเออกลับร่างดิอ้าว เอ้า มันกลับร่างไม่ได้ทุกคนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสลายตัวไอ้เหี้ยบั๊กชิบหาย <laughs> โอเคไปเอ้ยต้องไปใหม่อีกทุกคนเอ้ยมังกรที่วายวายเหรอ โอเคทุกคนงั้นพี่ขอตัวขี่เรือไปใหม่ก่อนนะครับไม่น่าเลยบั๊ก เอาละครับทุกคนมามาถึงเจ้าแล้วนะไดโนเสาร์เดินลุยลุยเป็นตัวแทงครับทุกคนอืมโอ้ยชิบหายขี่ชน ถอยเอาเรียมถอยช้าจังวะเอ้ยลูกโป่งน้ำไม่ไม่โอ้พระเจ้า ถอยดิเออหันเลียได้แล้วนะทุกคนจุกออกมาก่อนขี่หนีไปแล้วจ้าอุ้ยอู้ยังตามมึงยิงอีกไอชิบหาย เอ้าลืมว่าตัวบั๊กนี่หว่าบอกคนมาทำลายเลียก่อนนะครับทุกคนทำลายเลียให้หน่อยเลียบั๊กนะเออ อันเจ้าตายเหรอเอาชิบหายแล้วเจ้าตายแล้วถอยถอยไอ้นั่นจะได้เปิดกล่องปะเนี่ย โอ้ไม่ ไม่มีใครทำลายเลียเลยถอยถอยเร็วๆสิ ไม่มีใครมองพี่เลยเหรอทุกคน ช่วยหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นไปหน้าปากถ้ำเลยพังให้หน่อย พังเลียให้หน่อย มีใครพังไหมพังเลียให้หน่อย เอาละครับทุกคนหลังจากที่พี่ เอ เอฟ เค มาสักพักนะเจ้าก็เกิดแล้วนะทุกคนโอเครอบนี้พี่จะใช้ผลแก๊สนะครับผมแล้วก็ดับ X มัดนะไม่รู้ว่าจะไหวกันหรือเปล่านะครับโอเคทุกคนพี่ขอขี่เรือไปแป๊บหนึ่งนะแอร์ก่อนจะตาย <laughs> ไป เอาละครับผมทุกคนมาถึงแล้วมาบิน โบยบินนะครับผมอันนี้คือ skill E ของผลแก๊สนะจะทำให้เราบินไปข้างหน้านะทุกคนโอเคมาถึงก็โอ๊ยโดน skill เอ้าลืมเปลี่ยนภาษาไอชิบหายเดี๋ยวลืมเปลี่ยนภาษาแล้วทุกคนจุกมาเอาใหม่ได้นะอุ้ยโอ้ไม่มีใครแอร์อะไรวะ ไม่เป็นไรนะครับเราจะตีอยู่ส่วนของเรานะนี่ลำดาบไปเอาไม่โดน ลำปล่อย skill เออลำอะไรเราปล่อย skill นี่ skill ผลแก๊สโชว์ตึงไป พอลำแสงโชว์ตึงไปเอ้ยเดี๋ยวคุณอยู่ในสถานการณ์ต่อสู้เหรอใครวะ ใครมันกล้ามาเปิดพี่ทุกคนเมื่อกี้เห็นเว้ยไอ้นี่มันแปลกๆว่ะทุกคนพี่ว่าน่าจะมีประเด็นอ่าได้ไอ้มังกรฟ้าอย่างนั้นเหรอแต่จะเอาอย่างนี้กับเราใช่ไหมลำดาบไฟเจ็บเจ็บเจ็บอืม skill ไม่โดนเลยวิหมัดยางใครไม่เป็นไรเราตึงอยู่แล้วทุกคนอย่าไปกลัว อ้าวอะไรขึ้นวะช่างมันช่างมันตอนนี้เอาชีวิตรอดเลือดเหลือเจ็ดพันทุกคนน่าจะไหวอยู่ยังไงอุ้ยมันพ่นไฟมาไม่เป็นไรหลบได้หลบแบบ The Matrix เอาอุ้ยไอ้เหี้ยฟีนิกซ์นี่อีกตัวหนึ่ง มาทุกคนรอบนี้ถึงเวลาเอาคืนพี่ก็ได้เอากุระมาแล้วนะเมื่อกี้ไอตัวมังกรสีฟ้าฟ้านี่แหละพี่จำได้นะมันฆ่าพี่เป็นคนแรกเลยพี่จะเปิดหน้าแกหมดเลยนะโอเคไอมังกรแดงๆนี่ไอมังกรแดงๆอ่ะไอฟ้ามันจำพี่ได้ปะ กระทืบอ๋อเฮ้ยมันปิดพีพีเปล่าวะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนอ่า เปลี่ยนผลมาแล้วเจอกันขึ้นมาแล้วอย่าเพี้ยนเหรอกระทืบไปอะจอแตก จุดจบแป้ง น่าจะตายนะทุกคนนี่เป็นไง พี่เรียกมิดมาแล้วนะไอ้นี่ไม่รอดคนต่อไปไอ้ฟีนิกซ์พี่จำขึ้นใจเลยไอ้เหี้ยนี่แหละใช่ป่าวะไม่แน่ใจทุกคนเปิดหน้าแกงมันเลยนี่เรียกขึ้นมาใครไม่หลบเท่ากับตายนะครับทุกคนทุกคนก็อย่าว่าพี่โหดร้ายเลยนะไอ้พวกนี้มันฆ่าพี่ก่อนนะนี่ตายอีกหนึ่งเหลือหนึ่งวะทุกคนนี่เอ็ดคนนี้นะจะเป็นคนสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยทำเป็นคนดีทำเป็นคนดีตอนฆ่าคนอื่นแล้วไม่คิดไม่คิดเหรอไอ้มังกรแดงๆนี่กระทืบโอเคตอนนี้ปิด พี วี พี แล้วเหลือตัวเดียวถึงเวลาลาโลกอยากลาโลกใช่ไหมสุดสวยอยากลาโลกทุบไปแตกอีกหนึ่ง เอ้ยหมดแล้วมึงเนี่ยบอกแล้วชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่นะน้อนไอคนนี้ล่ะไอคนนี้โอเคคนนี้ก็ปิดแล้วนะครับทุกคนแค่นี้แหละนั้นเราไปตีเจ้าต่อกันเลยนะครับผมทุกคนขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดด้วยนะ โอเคครับทุกคนเจ้าก็ใกล้ตายแล้วนะครับผมโอเคตายแล้วมาดูกันว่าพี่จะได้อะไรบ้างนะ ก็เมื่อกี้ก็ไล่ฆ่าคนสมันเลยนะอุ้ยอุ้ย tier สอง tier สองแบบนี้ของดีของดีต้องมา โอ้โห เจ็ดมณีกับผลเขียวทุกคนโอ้ไอ้น้องคนนี้ก็ได้ผลเขียวเหรอดวงซวยกันทั้งแก๊งเลยปะเนี่ยไอชิบหายเฮ้ยต่อมาทุกคนดูสิได้ผลอะไรเอ้ยได้ผลยางป่ะอันนี้ก็คุ้มอยู่นะเพราะว่าเมื่อกี้พี่ก็ไปหาผลยางนะแต่ไม่มียางก็เลยใช้กุละแทนนะครับผม ไหนมาดูหน่อยซิว่า ดาบเอ็กมัดเออว่ะแล้วว่าจะเอาดาบเอ็กมัดล่าเจ้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ค่าค่าเพลินไงทุกคน ลืมดูนะครับผมโอเคทุกคนเป็นเจ้าต่อไปกันเลยนะครับสุดสวยยืนทำอะไรเนี่ยเอ้ยมีพระด้วยนะทุกคนไป เอาละครับทุกคนนิสัยขี้ลืมนี่ได้แต่ใดมานะครับทุกคนลืมกดอัดอีกแล้วนะไอชิบหายเอ้ยไม่เป็นไรรอบนี้นะครับพี่มากับผลหนามกับดาบ X มัดนะอุ้ยมาถึงก็เก็บตกน้ำตายเลยลำดาบนี้แล้วก็ skill Z เป้งรู้โดนไม่โดนไม่รู้นะครับผมแล้วก็ เซิร์ฟนี้ก็มีแต่คนดีนะไม่มีล่าค่าหัวเซิร์ฟเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้นี่นัวมากลำดาบอุ้ยลำหนามไปไม่ใช่ลำดาบหลงนะครับทุกคนไม่ได้เล่นนานนะ skill ผลหนามเนี่ยมา รอบนี้เดี๋ยวเราจะวัดแม่งขึ้นเกาะไปวัดเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าพี่จะไหวหรือเปล่าจะเอ๋เอ้ามุดหนีกันซะงั้นนะอยู่ไหนวะ สวัสดีเจ้าทะเลวัดเลยดีกว่ามาลำดาบนี้ปากของขวัญนี่ จะตายแล้วนะเจ้าทะเลขึ้นมาจังหวะนี้เอ้าโอ้หนามไม่โดนเหรอเฮ้ยเฮ้ยชิบหายไอชิบหายเรียกสามพันจะตายเอาไงดี อ้าวโอเคเจ้าทะเลตายละเก็บแล้วนะทุกคนมามาดูกันว่าพี่จะได้ tier อะไรนะรอบนี้ อืม tier หนึ่งไอ้แสงอะไรมาแดงๆช่างมาเถอะนะมาเปิดเลยดีกว่ามา ขอเคี้ยว tier หนึ่งอืมได้เค็มอีกแล้วนะทุกคน tier หนึ่งกูนี่ไม่เคยได้ของดีของเขาเลยนะทุกคนท้อว่ะโอเคอย่างน้อยเราก็ได้ผลยางมานะครับโอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน <laughs> คิโมจิไปแล้วจ้า